ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 24 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอาเรื่องง่ายแข้งทีมชาติไทยลุ้นเซ็นสัญญาลีกสูงสุดกับทางเบลเยียมนะ โดยงานนี้ลุ้นลุยยุโรปเลยก็ว่าได้เมื่อทาง KVC เวสโทริโอทีมชั้นนำในลีกสุดเบลเยียมจูเบแลโปรลีกจะทำการทดสอบฝีเท้าพงศกรสังขโสภาแข้งเยาวชนอนาคตไกลทีมชาติไทย ซึ่งตอนนี้พงศกรสังขโสภาได้ออกเดินทางจากทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปประเทศเบลเยียมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางพงศกรสังขโสภาแข้งเยาวชนทีมชาติไทยวัย 16 ปีจากสโมสรหัวหินซิตี้เขาคนนี้จะเข้าทดสอบฝีเท้ากับทาง KYC เวสทีโรในลีกสูงสุดของทางเบลเยียมเป็นเวลา 1 เดือนเต็มเขาจะได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกด้วยสำหรับทางพงศกรสังขโสภาที่ปัจจุบันติดทีมชาติไทย U17 ปีช่วงอายุ 12-14 ปีเขาเป็นเด็กสร้างจากอะคาเดมี่ปารีสแซงต์แชร์แมงสาขาเกาะสมุยโดยมีทางโรเบิร์ตโปคูเรอร์ร่วมดูแลเยาวชนรายนี้จากนั้นช่วงอายุ 14 ปีเขาได้ย้ายไปร่วมทีมนนทบุรียูไนเต็ดนะฮะที่มีโรเบิร์ตโบคูเรอร์ดูแลทีมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันก่อนที่ล่าสุดนั้นจะได้ย้ายไปร่วมทีมหัวหินซิตี้ที่ปัจจุบันมีโรเบิร์ตโปรคูเลอร์เข้ามาคุมทีมเช่นเดียวกันซึ่งมีหัวหน้าโค้ชใหญ่คือ เรเน่เดอซาเยียกุนซือชื่อดังชาวเบลเยียมตอนนี้เตรียมจะลุ้นแข้งเยาวชนทีมชาติไทยลุ้นสู่อะคาเดมี่ทีมในลีกสูงสุดของทางเบลเยียมในครั้งนี้นั่นเองครับผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะไม่แน่ว่าอาจจะเห็นเจ้าหนูคนนี้ไปลุยลีกต่างประเทศอีกหนึ่งคนก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ กระหึ่มสายตาชาวโลกหมอมียูใส่ชุดไทยลอนดอนมาราธอนทุบสถิติโลกโดยห่มสบายทรงพลังเลยก็ว่าได้นะฮะเมื่อทางหมอมิยู ทันตแพทย์หญิงชริญญาการจนะเสวี หมอนักวิ่งสาวสวยตัวแทนจากประเทศไทยลงวิ่งในรายการลอนดอนมาราธอนที่ประเทศอังกฤษประกาศให้โลกได้รู้ว่าเขาสามารถคว้าสถิติวิ่งด้วยชุดไทยได้เร็วที่สุดในโลกซึ่งการแข่งขันลอนดอนมาราธอนเป็นหนึ่งใน 6 รายการวิ่งเมเจอร์ระดับโลกระยะมาราธอนคือ 42.195 กิโลเมตร โดยหมอมิยูเนี่ยเลือกที่จะสวมชุดไทยแบบเต็มยศทั้งรัดเกล้าสบายโจงกระเบนรวมน้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัมด้วยเวลาที่ดีกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้ในตอนแรกจาก 4.30 ชั่วโมงผลลัพธ์ที่ได้หมอมิยูนะฮะวิ่งได้ 3 ชั่วโมง 45 นาทีโดยจากสถิติการวิ่งดังกล่าวนี้ได้ถูกจดบันทึกสถิติโลก Guinness World Record เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นนักวิ่ง Fastest Marathon Races in Thai Tradition Race โดยนักวิ่งหญิงคนแรกคนที่ใส่ชุดวิ่งไทยมาราธอนได้เร็วที่สุดในโลกนะฮะซึ่งเป็นการบันทึกสถิติโลกในครั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นผ้าไทยปรากฏสู่สายตาชาวโลกในครั้งนี้ อีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวนะฮะในเชิง sport และก็ wellness tourism ชักชวนให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกตามรอยหมอมิยูมาเที่ยวที่เมืองไทยกันอีกด้วยนะผมเป็นว่างานนี้ระบบซอฟต์พาวเวอร์นะฮะก็กลับมาเริ่มทำงานกันอีกครั้งเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับธีราทรกัปตันทีมชาติไทยได้โผล่ตอบคมโพสต์สถิติอันสุดทึ่งของก้องห้วยไร่ในครั้งนี้โดยตอบกันสวนไปสวนมาอย่างฮานะฮะบูจากควันหลงหลังเกมฟุตบอลไทยลีก 2 คู่ระหว่างเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้พบกับทางพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC เกมดังกล่าวสร้างความฮือฮาต่อวงการฟุตบอลไทยเมื่อทางธนาชนะบุตรอดีตแข้งทีมชาติไทยจัดการส่งก้องห้วยไร่ศิลปินชื่อดังของเมืองไทยลงสนามไออาชีพลูกหนังครั้งแรกในชีวิตหลังเกมดังกล่าวก้องห้วยไร่ได้โพสต์สถิติอันสุดทึ่งจากการลงสนามในช่วงนาทีที่ 88 ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับการสัมผัสบอลหนึ่งครั้งแต่ล้ำหน้าซะก่อนในครั้งนี้ทำเอาธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยจากสโมสรบุรีรัมย์โผล่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์สถิติอันน่าทึ่งดังกล่าวของก้องห้วยไร่ในครั้งนี้โดยธีราทรได้เข้าไปคอมเมนต์นะว่าขยันวิ่งมากครับความตั้งใจ 1,000% ครับพี่เกมหน้าขอโค้ชแมนลงต่อนครับแต่ขณะที่ก้องห้วยไร่ตอบกลับไปว่าอยากเหงื่อออกครับโกอารมณ์เหมือนเด็กดีใจที่ได้วิ่งเล่นน้ำฝนครับมีความสุขเลยอยากจะวิ่งเยอะหน่อยแต่ไม่เจอบอลเลยแถมเกมหน้าคงลำบากมากครับสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับโกให้น้องๆครับลุยกันต่อดีกว่าก้องห้วยไร่ยังบอกกับทางธีราทรด้วยอีกนะว่ารักโกเสมอนะครับยินดีแชมป์กับแชมป์ด้วยนะชีวิตจะ complete มากถ้ามีโอกาสไปเตะบอลกับโกรักและก็ support เสมอครับผมซึ่งอุ้มก็ตอบขำๆกลับมาอีกนะฮะว่า จัดไปครับพี่เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะแย่งพี่ยิงอีกนะทำเอาแฟนๆแอบขำความน่ารักของทั้งคู่ในครั้งนี้นะผมเป็นการหยอกล้อในสไตล์ของโกอุ้มนะฮะที่เห็นความน่ารักของ ทางก้องห้วยไร่ที่วิ่งไม่มีหมดได้ขนาดนี้นะฮะผมฟิตซะเหลือเกิน เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ แฟนเวียดนามเดือดฟิลิปทูซิเย่นำทีมลงนัด 4 นัดไม่ชนะแพ้รวดก่อนจะล่าเหรียญทองซีเกมกับทีมชาติไทย โดยงานนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่เวียดนามไปแล้วสำหรับทางทีมชาติเวียดนามภายใต้ฟิลิปทูซิเย่ที่ออกมาประกาศจะล่าเหรียญทองซีเกมจากทีมชาติไทยซึ่งทั้งสองทีมคือตัวเต็งที่จะคว้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ที่ประเทศกัมพูชาที่สำคัญพวกเขาอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันอีกด้วยแต่ทว่าฟิลิปทูซิเย่นั้นนำทีมชาติเวียดนามชุดU22 ปีลงสนามเป็นเกมที่ 4 กลับพ่ายแพ้ไปให้กับทางสโมสรโฮจิมินห์ซิตี้ทีมอันดับโซนท้ายตารางวีลีกไป 2-3 ในครั้งนี้เท่ากับว่าฟิลิปซูซิเย่นำทีมชาติเวียดนามลงสนามไปทั้งหมด 4 นัด ยังไม่ชนะใคร เกมแพ้รวดทั้ง 4 นัด รวมศึกโดฮาคัพกันอีกด้วยทำเอาแฟนๆเวียดนามถึงกับเดือดดาลกันเลยทีเดียว แบบนี้จะไปเบียดแชมป์กับทีมชาติไทยได้อย่างไร โดยเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าแฟนบอลเวียดนามจะว่าอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับโค้ชของเขา เริ่มกันที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน เล่นแบบนี้ยากที่จะชนะทีมชาติไทยนะ คอมเมนต์ต่อมา ฟิลิปทูซิเย่พยายามซ่อนกลยุทธ์เพื่อจะเอาไว้ชนะไทยในวันแข่งขันจริง คอมเมนต์ต่อมาจนถึงตอนนี้หลายคนคิดว่าU23 ปีแข็งแกร่งกว่าสโมสรอีกหรอ คอมเมนต์ต่อมา ในกลุ่มเดียวกัน U22 ปีไทยแลนด์กับ U22 ปีเวียดนามจะเป็นรองในกลุ่ม และพบกับไทยในรอบชิงชนะเลิศ และก็เฝ้าดูไทยในการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมากังวลอย่างแท้จริงครับสำหรับทาง SG คอมเมนต์ต่อมาบอลเวียดนามไม่เคยแย่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเข้าร่วมซีเกมครั้งนี้เพื่อจะเรียนรู้ประสบการณ์ หมดศรัทธาในตัวของโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้ คอมเมนต์ต่อมาเล่นแบบนี้จะเอาชนะไทยได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาแพ้กระทางทีมที่อยู่ด้านล่างสุดของอันดับ ฉันว่าจะว่ายังไงดี คุณทูซิเย่จงใจแพ้ใช่หรือไม่ หรือความแข็งแกร่งของทีมและก็ฝีมือขุนพลของพ่อมดขาวชาวฝรั่งเศสมีแค่นี้ และจะป้องกันเหรียญรางวัลอันทรงเกียรติในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาได้หรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงแค่การต่อสู้ทางจิตวิทยาที่ไร้เดียงสาเพื่อจะประเมินคู่ต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้กันแน่ คอมเมนต์ต่อมา รูปแบบการเล่นไม่แน่นอน แพ้รวด ทีมขาดความลึกไม่เหมือนสมัยอาจารย์ปาร์คเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ครั้งนี้ไม่ได้ตั้งตารอแชมป์ซีเกมนึกว่าตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วด้วยซ้ำไป คอมเมนต์ต่อมา รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนี้ไม่มีผู้เล่นทีมชุดใหญ่ แน่นอนว่าไม่สามารถจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มิสเตอร์ปาร์คไม่เรียกใครในกลุ่มอายุนี้ไปเล่น AFF Cup ครั้งล่าสุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนะไม่ได้ AFF เจอไทยแต่ว่าใจสั่นเหมือนกลัว ก่อนจะแข่งขันกันแพ้ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาน่าเสียดายที่ทาง AFF Cup ครั้งล่าสุด มีคุณปาร์คคนเดียว แต่ถ้ามีคุณปาร์ค5คนเวียดนามน่าจะเสมอกับไทยได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมา หากทาง SG ล้มเหลว มิสเตอร์โชซิเย่จะอยู่กับแฟนๆชาวเวียดนามได้ยากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไม่แปลกใจกันเลยเมื่อทางชุดU22 ปีรุ่นนี้ เพราะดูเหมือนว่าตั้งแต่มีกุนซือคนใหม่ชุดU22 ปี ก็ไม่ชนะเลยแม้แต่นัดเดียว คอมเมนต์ต่อมาเพื่อเข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการและก็คว้าชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาเรายังไม่ชนะการแข่งขันกระชับมิตรเลยนะ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่ายากจริงๆ กัมพูชารอบนี้คงจะไม่กล้าดู อย่างนั้นคุณต้องพยายามอย่างเต็มที่สู้กันสุดเหวี่ยงความสามารถไปเลยนะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ มาริโอพอใจเมืองทองที่คว้าชัยรับยังมีข้อผิดพลาดอีกเยอะนะ โดยกุนซือกิเลนพยองรับนะฮะยังไม่พอใจกับผลงานของลูกทีม แต่พอใจกับผลการแข่งขันที่ออกมา หลังเปิดบ้านชนะพญาไก่ชน โดยการที่ทางมาริโอยูรอฟสกี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองได้เปิดเผยหลังเกม ที่เปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิช FC ในศึกรีโวไทยลีก 2022 นัดที่ 27 เมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาโดยมาริโอได้เปิดเผยได้ว่าพอใจกับผลการแข่งขัน 3 คะแนนนัดนี้เป็น 3 คะแนนที่สำคัญเป็นอย่างมากครับจริงๆแล้วก็ตามคาดการเอาไว้แล้วหนองบัวจะเตรียมตัวมาเล่นแบบนี้เพราะว่าแนวรุกของเขามีผู้เล่นคุณภาพเราก็ได้เตรียมตัวมารับมือพอสมควรก็พอใจกับ 3 คะแนนที่ได้ในเกมนี้ตามจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยพอใจกับผลงานของลูกทีมสักเท่าไหร่นักหลายคนทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเกือบทั้งทีมเลยก็ว่าได้ผมมองดูในหลายอย่างที่ปรับปรุงได้โดยเฉพาะในครึ่งแรกไม่พอใจเลยครับที่ลูกทีมเล่นแบบเหนื่อยๆดูเหมือนไม่มีความกระหายแต่พอดูพูดถึง 90 นาทีแล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขยังไม่พอใจความเร็วในการเล่นของทีมในครั้งนี้นั่นครับ สำหรับโปรแกรมของการแข่งขันนัดต่อไปเมืองทองจะเปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมรับการมาเยือนของลีโอเชียงรายวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนนี้เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 24 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ